สวัสดีครับพีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานทั้ง 4 ตัวนี้กับมือถือ rate ราคา 3,000 นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะผม ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมพีสั่งซื้อมานะครับผมด้วยเงินของพีเองนะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องผมแสดงว่าให้กดซื้อผ่านในพีแนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ มาดูว่าหลังจากที่พีใช้งานทั้ง 4 ตัวนี้มาตั้งแต่เปิดขายไทยผมพีทำการสลับการใช้งานบอกเลยว่าทั้ง 4 ตัวนี้คือผ่านการใช้งานที่พีใช้งานจริงมาครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยแต่ละค่ายเอกลักษณ์เป็นอย่างไรบ้างกับ rate ราคา 3,000 นะครับผม ตัวแรกเจ้าตัว Honor X6b ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคา ตัวระบบคือใช้งานได้อย่างเจ๋งมากครับ แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิกกับรอม 128 จิกกับความจุครับ body มีความแข็งแรงทนทาน ผ่านการรองรับตัว SGS ทำให้มีการป้องกันการตกกระแทกถือว่า 1.5 เมตรสัพพีรู้สึกว่า body มีความแข็งแรงจริงครับ อีกตัวคุ้มนะ เจ้าตัว Oppo A3X Oppo บอกเลยว่า ROM แรมถือว่าคุณภาพดีจริงครับ หรือว่า Oppo A3 นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้หมด หรือว่า Honor ครับ รุ่นท็อปตอนนี้มันลดราคาเยอะมากครับ ตัว Honor 200 200 Lite อย่างเงี้ยหรือว่า Honor X8B ซึ่งพีทำการบอกว่าตัวนั้นคุ้มจริงครับ แต่สำหรับพีนะงบ rate ราคา 3,000 ครับ ตัวนี้ Honor X6b ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าตัวเครื่องมีความสวยงามจริงครับ นี่ครับ อย่างสวยครับ คือ body ในการออกแบบตัวนี้สำหรับพีนะ รู้สึกว่า body มันสวยจริงครับ ในการออกแบบที่ลงตัวครับ กล้องหลัง 50 ล้านมี AI Camera ด้วยนะครับผมตัวนี้หน้าจอให้เรามาก็ถือว่าสีสันของหน้าจอสำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอครับ และผมตัวนี้สามารถสแกนมือบริเวณด้านข้างแบบเร็วมาก Helio G85 Octa Core บอกเลยว่าเร็วจริงครับ หน้าจอสู้แสงดีจริงครับ ตัวนี้ครับนี่ หน้าจอ 90 เฮิรตซ์ครับ 6.56 นิ้วครับสับพีรู้สึกว่าหน้าจอพกพาง่าย กล้องหน้า skin tone ก็ถือว่าดีครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งพีไปถ่ายรูปมาผมตัวกล้องบอกเลยว่าคุณสมบัติของตัวกล้องสับพีนะ รู้สึกว่าเป็นมือถือที่กล้องดีครับ กล้องดีจริง คือไม่อยากอวยอ่ะ แต่รู้สึกว่า Honor X6b ตัวนี้ทำมาได้อย่างลงตัวมากกับงบ rate ราคา 3,000 น่ะ ถือว่าคุ้มจริงครับ คุ้มจริง ถ้าใครหามือถือที่อัปเดต Android แบบล่าสุดง่ายๆอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม เพราะตัวนี้อัปเดตเป็น Android 14 แล้วนะครับ ดูครับสีสันของภาพสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ สีสันหน้าจอสพีรู้สึกว่าดีจริงครับ นี่เพียงพอมากเลยอ่ะโอ้โคตร work อะครับ บอกเลยว่า work มาก กล้องหน้า skin tone ก็ถือว่าดีครับ แรมถือว่าเพียงพอครับผม6จิกบวก6จิก แล้วก็ตัวแบตครับ ทั้งวันถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับที่ชอบมากอ่ะ กล้องบอกเลยว่ากล้องตัวนี้คือสุดจริงครับ กล้องสุดเล่นเกม ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายห่วงตั้งแต่พีซื้อมาพี่รู้สึกว่าตัวนี้happy มาก ใช้งานดีในการจับในการพกพาใช้ hotspot ให้กับตัวแท็บเล็ต Honor Pad X8A ก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับพีนะครับผมบอกเลยว่าแท็บเล็ตของ Honor ก็ถือว่าดีนะ Honor Pad X8A ใช้งานมาบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ หรือว่า Honor Pad X9 เดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อครับผมอีกตัวครับผมตัวนี้ คือหลายคนถามมาเยอะมากว่าตัวนี้เล่นเกมดีไหมสำหรับพีนะบอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมคือดีครับระดับกลางๆต่ำๆถือว่าปรับได้เพียงพอ Redmi 14C รุ่นล่าสุดครับ ดีไซน์บอกเลยว่ามีความสวยงามในการออกแบบ ราคา rate ราคา 3,000สำหรับพีรู้สึกว่าตัวนี้คุ้มจริงครับ อย่างสวยอ่ะ ดีไซน์สวยงามจริงครับ โห ดีไซน์สำหรับพีนะ บอกเลยว่าฝาหลังในพีให้ 10 เต็ม 10 เลยเวลาโดนไฟครับ โคตรสวยอ่ะ กล้องหลังผมตัวนี้ 50 ล้านมี AI Camera ดีไซน์นี่ครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ราคา rate 3,000 นะผมคือเกือบเท่ากันเลย แล้วก็กล้องหลัง 50 ล้านมี AI ครับผม หน้าจอตัวนี้ให้มา 6.88 นิ้วสปีรู้สึกว่าหน้าจอให้มาใหญ่มากครับ แล้วก็refresh ในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์ด้วย แบตให้มา 5,000 fast charge 18 วัตต์นะครับสปีตัวนี้ fast charge ให้มาคือ 35 วัตต์บอกเลยว่าเพียงพอในการใช้งานครับ นี่ touch ดีมากครับ ตัวนี้ผมสามารถสแกนนิ้วมือผมบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power ได้เช่นกันผมเหมือนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหน้าจอบอกเลยว่าใหญ่จริง หน้าจอตัวยูผมในการ touch 120 เฮิรตซ์บอกเลยว่าสุดจริงครับ มาดูว่าสเปคมันเป็นไงบ้างเนาะบอกเลยว่าตัวนี้พีใช้มาถือว่าโอเคไปแล้ว แล้วก็อัปเดตเป็น Android 14 เป็น HyperOS ได้อย่างสบายหายห่วงครับ นี่ครับ ตัวนี้บอกเลยว่า CPU มีความเร็วความแรงจริงครับ ใช้ตัว Helio G81 Ultra ความแรงจะสูสีกับ Helio G85 นะครับ ซึ่งตัว Ultra นี่บอกเลยว่าเร็วแรงจริงครับ ผมในการ support นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า CPU สูสีกันมากสำหรับพีนะ ใช้ดีทั้ง 2 ตัวครับ แต่สำหรับพีนะ NA นะผมถ้าระบบดีนะผม ระบบ ROM ดีอ่ะตัวนี้ ROM จะดีครับ Honor จะเก่งเรื่อง ROM ครับ ระบบในการใช้ smooth ในการแบบ pop up หน้าจออย่างเงี้ยหรือว่าในการโคลนแอป ซึ่งทั้ง 2 ตัวอันนี้สามารถโคลนได้ทุกแอป อันนี้โคลนได้บางแอป เฉพาะแอป Messenger นะผมแต่สำหรับพีนะ พีไม่ค่อยโคลนหรอก เพราะว่าพีใช้ทั่วไปผมแต่โคลนแอป Facebook ได้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมทั้งสองนี้โคลนได้ แล้วก็ใช้งานสำหรับพีนะ ถือว่าประสิทธิภาพเพียงพอครับ ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าตัวนี้ลื่นมากครับผมอีกตัวผมเจ้าตัวนี่ครับ Poco M6 ซึ่งเป็นรุ่นน้องเล็กของเจ้าตัว M6 Pro M6 Pro พีใช้งานมาบอกเลยว่า M6 Pro ใช้งานดีมาก คือ M6 ใช้งานดีขนาดไหน แล้วคิดดูว่า M6 Pro จะใช้งานดีมากกว่าตัวนั้นอีก เพราะว่าราคามันแตกต่างกันผมตัวนี้ราคา rate 3,000 กว่าบาทครับ สเปคให้เรามาถือว่าสับพีนะ รู้สึกว่าคุ้มครับ ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้ หน้าจอให้มา Full HD Plus หน้าจอใหญ่ผม 6.79 นิ้วผมตัวนี้ Full HD Plus 90 Hz สับพีนะ กล้องหลัง 108 ล้านครับ ให้เรามาถือว่าสะใจมาก แบตถือว่าอึดจริงครับ ตัวนี้แบตอึดจริง แล้วก็ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอกับตัว Helio ผมตัวนี้ G91 นะครับ ถือว่าในการ support ในการใช้งานทั่วไปสัพพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ กับงบ rate 3,000 ครับนี่ครับ body ครับผม ซึ่งอันนี้ Xiaomi เนาะเป็นค่ายเดียวกันนะครับผม Redmi กับ Poco ค่ายเดียวกันนะครับนี่ครับดีไซน์ครับ สวยครับสวย แล้วก็สามารถสแกนนิ้วมือที่ปุ่มบริเวณปุ่ม power ผมแล้วก็ปุ่มนี้สแกนได้นะครับผมอีกตัวผมที่พี่รู้สึกว่าใช้งานโคตรดีอีกตัวคือเจ้าตัว Infinix ครับผมตัวนี้คือตัว Hot 50i rate ราคา 30 rate ราคา 3,000 นะครับ ไม่ใช่ 30 นะเป็นมุกนะครับผมแซวเล่นเนาะราคา 3,000 กว่าบาทสัพพีรู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานคือเจ๋งมากครับ ROM ให้มาก็ถือว่าเยอะครับผมตัวนี้ให้มาเป็นความจุที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ให้มาเยอะจริงกับความจุของตัว ROM คือ 256 จิกครับผมตัวนี้แรมให้มา 4 จิกบวกเพิ่มอีก 4 จิกกล้องหลังตัวนี้ 48 ล้าน เป็นเลนส์ที่มีคุณภาพมาก skin tone ของกล้องบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานคือ work มากครับ work จริงครับ แล้วก็ CPU Helio G81 ครับ ความเร็วจะสูสีกับตัวนี้ครับผมในการใช้งานครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลังตัวนี้ 48 บอกเลยว่า skin tone ดีมาก แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ผมตัวสปีนะ รู้สึกว่าหน้าจอในการ touch คือ 120 เฮิร์ตซ์ครับผมสัพพีนะ touch ไป touch มาหน้าจอนี้บอกเลยว่า touch ได้อย่างเจ๋งมาก ดีไซน์อย่างสวยครับ ดีไซน์สวยงามจริงครับ เป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าพีว้าวมาก แต่ค่าราคา rate 2,000 นะครับ ก็ไปตัว Infinix Smart 9 หรือว่า Tecno Spark Go 1 หรือว่าเจ้าตัวที่เป็น SMD ที่พี่เคยรีวิวว่าผมบอกแล้วว่าตัวนั้นใช้งานดีมากครับนี่ครับผมสัพพีนะรู้สึกว่ามันเพียงพอครับผมในการใช้งานสามารถโคลนแอปนี่ครับผมแล้วก็สามารถใช้หน้าต่างย่อขยายหรือว่าในการแบ่งหน้าจอก็สามารถแบ่งได้ด้วยครับผมซึ่งบอกเลยว่าสุดมากคุ้มจริงครับกับฟังก์ชันต่างๆที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ดีนะตัวนี้ผมอีกตัวที่พี่ใช้งานมาคือคุ้มจริงครับนี่ครับ Infinix ครับผมตัว Hot 50i ครับบอกเลยว่าทั้งหมดที่พี่พูดถึงเนี่ยคือมันคุ้มจริงครับอีกตัวคือ Oppo A3X เนาะถือว่าคุ้มครับหรือว่า Realme นะครับผมเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ด้านล่างกับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปให้บอกเลยว่าใช้งานดี Honor X6b ก็ดีครับผมตัวนี้ Redmi 14C ก็ดีครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พี่มารีวิว 4 ตัวนี้คือมันคุ้มจริงครับ ถ้าไม่คุ้มพีคงไม่ซื้อมารีวิวครับง่ายๆเลย คือสามารถซื้อตามได้เลยครับ เพราะว่าใช้งานได้ดีจริง เพราะว่าพีก็สลับในการใช้งานไม่อวยเลยว่าหลังจากใช้งานข้อดีคือเยอะมากกล้องสวยแบตอึดหน้าจอทัชง่ายลำโพงเสียงดี ทั้ง4ตัวนี้บอกเลย confirm ว่า rate ราคา 3,000 คือราคาที่สุดมากครับผมแล้วก็คุ้มจริง พี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ